มึงว่า Battlefield หกนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ก็ดูดีนะ คือ mechanic บางอย่างอะที่แบบว่าแบบลากเพื่อนมาชุบอะอันเนี้ยโดน plan ถูก plan ไว้ใน Battlefield ห้า แต่ว่าโดน cancel
อ่า
รอบนี้ดูเตรียมตัวมาดี แล้วใน trailer อะมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งอะที่บอกว่าตึกมันถล่มอะไอ้ตึกที่มันเหลี่ยมๆสูงๆถล่มอะอันนั้นอะเห็นมาตั้งแต่ Battlefield สองพันสี่สิบสอง ก่อนก่อนออกก่อนเออก่อน สองพันสี่สิบสอง ออกด้วยซ้ำ
เขาบอกว่าถ้าจะเป็นคนจริง บี เอฟ ต้องเคย pre-order สองศูนย์สี่สอง
ใช่ถูกต้องก็ก็
โอ้โห โดนมาทุกอย่าง ชาว Battlefield จะต้องเจ็บ
เออ
แต่ฉันว่าสำหรับฉันนะ Battlefield อ่ะมีผลต่อเรามาก เฉพาะเฉพาะตัวเราเองนะ คือในเรื่องกราฟิก คือเราให้ใจเกินครึ่งกับ Battlefield สาม เพราะว่ากราฟิกมันเปลี่ยนโลกอ่ะ แล้วก็ Battle
แต่ตามันอือฮึแต่ว่าตามันจะฟ้าๆหน่อยนะ
และภาคห้าก็เปลี่ยนโลกเหมือนกัน
เออภาคสามตาฟ้านะฟิลเตอร์ฟ้าหนักมากอยู่ในยุโรปมีแต่แสงสีฟ้าเออ
เออฟิลเตอร์ฟ้า พอ <laughs> เออเราเราตอนแรกเราก็อยากจะ tie-in นะแต่ว่า tie ไม่ได้เขาไม่ได้เข้า <laughs> ไอ้แว่นยี่ห้อนั้นเขายังไม่เข้า แต่แต่ไม่เป็นไร คือพอ Battlefield สาม มันเป็นสีฟ้าใช่ไหมฉันว่า Battlefield สี่ สีเขียว B บี เอฟ ห้า กับ บี เอฟ หนึ่ง เนี่ยคือสีปกติ
บี เอฟ หนึ่ง จะสีเทา
อ่า บี เอฟ หนึ่ง เทาๆ แต่ก็หลากสีนะ
ใช่
เพราะว่า บี เอฟ หนึ่ง ตอนตอนขับเครื่องบินมันก็ก็ฟ้า เอ้ยก็ขาวแบบเออมันแล้วแต่ฉากอะแต่ก็ค่อนข้างเทาค่อนข้างเทา
น่าจะชัด
แต่ตอนตอนไออะไรนะคนอิตาลีขับเครื่องบินนี่มันเป็น บี เอฟ หนึ่ง ใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนั้นฟ้าแบบฟ้าสดใสอะสดใสเลยอะไรเงี้ย
อืม อิตาลีไงนั่นมันก็ต้องสดใสอยู่แล้ว
ใช่ <laughs> ใช่
เออแต่ว่าถ้าเผื่อนายเล่น ดี แอล ซี ตัวสุดท้ายอะแบบ Apocalypse อะเออจะเห็นว่าแบบฟิลเตอร์แทบจะดำเลยอะ
อืม
คือมัน Apocalypse อะคือแบบต้นไม้ไม่มีไม่มีฉากไม่แบบไม่มีต้นไม้เขียวเลยอะไรแบบนั้น
อืม
เออแบบมีแต่แก๊สอะไรวันนี้แก๊สควันไฟ
อ่า
ชอบมาก Apocalypse
น่าสนแต่เดี๋ยวตอนตอนแรกฉันก็มีความตั้งใจจะเล่นแคมเปญทุก Battlefield เหมือนกันโดยการไปเติม อี เอ Play สักเดือนหนึ่ง <laughs> ถ้าเติม อี เอ Play สักเดือนหนึ่งน่าจะเล่นแคมเปญได้ทุกอันเพราะว่าแคมเปญของ Battlefield มันสั้นมาก
เฮ้ยนี่ไง
ประมาณสักเจ็ดชั่วโมง
นายอะนายจะเติมทำไมนายยืมไอดีฉันไปเล่นไหมล่ะ
เออน่าสนใจเขาถามว่าหลังจากเจ็บจาก Battlefield สองพันสี่สิบสอง มารอบนี้จะ pre-order อีกไหมใช่ pre
ก็ต้องเหมือนเดิมเออเราก็ต้อง day one นะครับจะบอกให้
เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือแฟนเกม <laughs> Battlefield
ผมบอกผมบอกเลยว่าถ้าบอกเล่นเกมเนื้อเรื่องนะปกติเนี่ยเกม พี เอส นี่เราชอบเล่น Day one ถูกป่ะแต่ว่าหนักที่สุดไม่ใช่สองศูนย์สี่สอง
ใช่
สองศูนย์สี่สองเพราะว่าแบบเล่น multiplayer ไงเออแต่ว่าที่แบบเล่น Single Player แล้ว Pre-order เจ็บใจสุดคือ Modern Warfare สาม
Modern Warfare สามไออันรีเมคใช่ไหม
ใช่
โอ้โห <laughs> อันนั้นแม่งก็สุด อันนั้นมันสุดจริง <laughs> แบบโอ้คือด้วยความที่แฟนคลับ Call of Duty อ่ะถึงแม้เขาจะเข้าไปเล่นแบบ Point Blank แต่ skin ที่ดีขึ้นอ่ะแต่ว่าเขาคาดหวังนะเว้ยในแคมเปญอ่ะแล้วแล้ว Modern Warfare หนึ่ง Remake อ่ะแม่งดีเว้ยมันดีเหมือน Final เจ็ด Remake อ่ะคือมันไม่ถึงขนาดแบบโอเคมันไม่ใช่ Modern Warfare หนึ่งเป๊ะๆแต่มันก็มันก็ส่งพลังมามาถึง Modern Warfare สามนี่
ใช่
<laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย ตายละตายละอ่ะ
อา แบบ อะ
Pre-order Battlefield สองพันสี่สิบสอง ที่รู้สึกเจ็บเพราะไม่มีแคมเปญมาย้อมใจที่ทำ multiplayer เละใช่คือ Battlefield สองพันสี่สิบสอง เนี่ยนะมันตั้งใจที่จะมีแต่ multiplayer อย่างเดียวแต่ไอ้โหมดที่มึงเสือกมีแค่อย่างเดียวนั่นน่ะเสือกเละ <laughs> โอ้ตายตายร้องไห้
อืม เนี่ยบอกเลยนะว่า ถ้าแบบจะทำสอง คอนเทนต์ สอง สองศูนย์สี่สอง อะ นี่แบบ นี่คือด่าได้เป็นชั่วโมงอะ
<laughs> อยู่ตอนนี้เล่น Delta Force ย้อมใจเฮ้ยฉันว่า Delta Force เนี่ยนะฉันฉันฉันเป็นคนที่เล่นไอ เกมยิงแบบแคมเปญล้วนอะ Black Hawk Down มันดีเลย Black Hawk Down เป็นเป็นแคมเปญที่ใช้ได้เลยอะแต่ hardcore มากอะอันนี้คือ feeling ที่เราต้องการเนี่ยจากเกมก็คือเรายิงมันสองนัดตายมันก็ยิงเราสองนัดตายเหมือนกันซึ่ง feeling ในการเล่นมันมันแตกต่างมากเออจริงๆ Call of Duty มันก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดแต่ว่ามันสองสามนัดตายแต่ถ้าเราโดนไปนัดสองนัดแล้วเราหลบไปข้างหลังมันก็หายหน้าแดงใช่ไหมแต่ Delta Force เนี่ยมันเพิ่มความ tactical เข้ามาดีเลยอ่ะดีเลยแต่ก็เนาะด้วยความที่ถ้าเราเป็นคนเล่นที่ไม่เติมเราคงไม่ได้ไปอยู่ใน ecosystem ของเขาเท่าไหร่แถมเล่นแต่แคมเปญด้วยเพราะงั้นก็ค่อยว่ากัน